บ่อยู่เด้
โอ้ยเนาะ
อีหอ
นับดูอย่าคนลูกหลานเลยหล่อน
โอ้ยบ่พอบ่ทันได้เบิดบ่ทันได้เครื่องอยู่ บ่ทันได้เครื่องอยู่
เดี๋ยวอีเหงามาก โอ้ยลูกหลานนี่ล่ะ
แป๊บเดียวตัวจักลง
ว่าหยังก่อน อย่าลูกนั่งหรอก
แม่อิ๋วที่มันคือทุกคน อิ๋ว
แปดดวง
แต่สร้างเนาะพวกเนี้ย
กินกับนี่นู่น น้องกินแล้วถ้วยหนึ่ง
อ้าย แซ่บบ่อ้ายน่ะ ว้าย พี่ตอมน่ะ
ตาม
พี่ตอมน่ะ
ก็ทำแบบนั้นไม่ได้นะ น้องกินกับไม่ได้นี่ นี่นี่นี่
อาอาไม่งั้นอยู่นอกบ่อา เนี่ย
แม่นอยู่นอกเบิดล่ะ
บ่ ระวังเด้อเกาหลี
อืม
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ อิสราเอล
เอาอยู่เกาหลีใต้อยู่เกาหลี
อีหลาจักปีแล้วก็
เลือกปีละ
จ้า
เฮ้ยสิบเอ็ดเจ็ดปีบ่จ้า
ร้องเพลงเป็นบ่ บ่
ไม่ได้ให้เป็นน้องหนูน่ะ
จักหน่อยก็ร้องเพลงเป็นโอ้ร้องเพลงแข่งกับไอ้หลาเลย
ลองมา
จักหน่อยก็ร้องเป็น
กินหนู
คือคักคิ้วก็คือ เลี้ยวเบิ่งถอดแบบเลยอันนี้เป็นสีพ่อบ่นี่ ลูกไผคนเนี่ยอ่ะ
นะก็ลูกก็เอื้อย
บ่พ่อนะ
พอมันก็ ให้บัตรกูจับเลย
เออผมจำได้อยู่ซื้อหยังก่อน
ซื้อบอล
เออเออซื้อบอลอ๋อ
อ่า บ่รู้จักฮอดซื้อบอลหยังผู้ใดบ่รู้บ่มีมีแต่พ่อแดกผู้เดียว
พ่อบอล
บ่มีบ่ฮู้ว่าบอล
บ่ได้ถามหาเทื่อบอกว่าขอโทษเด้อซั่น
อืม
ถามโลดให้มันรู้คือเก่าล่ะใหญ่ขึ้นมามันก็ต้องรู้คือเก่าล่ะ ใช่ไหมหนู
อืม
โตมาต้องรู้จักอยู่แล้ว
อืม
ใช่บ่
บ่ฮู้ว่าบอลเป็นผู้ใดมีแต่ฮู้จักแต่พ่อแดกผู้เดียว
ขั้นเขียวเนี่ยต้อม
ตอนนั้นมาดิ
อะต้อม
ตอม
ต้อมลูกผู้ใดนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตัวเทียนขันด้วยบีบขับปุ่นแล้วบัดนี้
มองหน้าทำไมอ่ะ
เบิ่งบีบขับปุ่นด้วย
มองหน้าทำไมน่ะนั่นสามคนพี่น้องเขาด้วยน่ะ
เย็น มึงลองบีบขับปุ่นดู
สามคนเอ่ยน้องเขา
บีบขับปุ่นเป็น
เยี่ยมันหมานเยี่ยมันสุขดีเด้อ
อะไรจะสู้ให้น้องเต้นไปลูกไป
<laughs> บอกว่าถือกันแล้วก็ ก็สิจกตาหลาน
เออ ก็คือเดียกันก็บีบขับปุ่นกินนี่
ผู้ใด
เนี่ยกำบีบแล้วไม่พูด
กินน้ำเขาน่ะ
เออ
ตอม
ตอมทำดีๆ
ตอมกินรถพี่นิยามันกินคือเก่าล่ะมันรักน้องมัน
เอามาให้น้อง
นิยามันรักน้องมัน
ถ้วยเล็กๆเอาถ้วย
มันกินคือเก่า
ไม่ใช่กินน้ำแม่ของเรา
ฝูงบ่ทันได้เครื่องเลยนี่
เอามา
บ่ทันได้เครื่อง
ไปเอาแม่บักละเอาไปเอาไม่รู้
เดี๋ยวมีวันร่วมญาติได้ถ่ายรูป
นี่รุ่นเลนรุ่นเลนนี่นี่บ่แม่นรุ่นหลานนี่นี่
เออ ต้อมน่ะ
ฮอตดอกเลยแกมาเอาไปกินเลย
อร่อยไหม
อันนี้รุ่นเลนนะเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
เออสั่นๆ
ว้าย
แบ่งแบ่งให้น้องแบ่งให้น้อง
หมาเอ้ย ข้าเฮ็ดหยังค่ะ ไอ้หนูแซ่บบ่หนู
กินเป็นไหม
เอ้ยไอ้หนูเรา จีโน่เป็น พิธีกรได้แล้วเด้อ
จิโน่เป็นเป็นหนึ่งเดียวได้ในด่านไส้ตอนเนี้ย
เออ
มีแต่ผู้หญิงเบิดเอ๊ะ
เบิดฟูงนี่ผู้หญิง
เบิดนี่มีแต่ผู้หญิง
ยิ้มสิ ใครจะสวยกว่าหมู่เถอะเบิ่งเด้อ
หืม
ยาตักลิน
เนี่ยแบ่งไว้แล้ว
นี่แล้วไอ้ที่สิสวยกว่าหมู่นี่ใช่ไหมอย่าห้ามใคร
เอาไปเอาเร็วงับงับขอไปเอาได้ได้ขอไปเอา
น้ำมาลูกเองน้ำมากินเลย
อย่ามากละโอ้ยไปนั่งไกลผมเถอะ
นั่งไก่ยังแหละ
น้ำน้ำน้ำ
มีแต่ผู้หญิงอีหลีเนาะ
เอ้า
อืม
จีโน่
ดีแล้ว
อันนั้นหมูได้ป่ะจีโน่มันแปลกหมูได้ป่ะ
หนูเลยนิ่ง <laughs> โอ้ยเจ็บหน้าอก
ยาย
ไอ้ย่อยว่าซั่นไอ้ย่อยไหม
ยาย
ย่อย ต้อมชอบบ่
จีโน่คือหนึ่งเดียวในฝูง
เก่งมากเลยตบมือตบมือ ตบมือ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 ว้าว
ใช่
ยายยายยายเอาไม่ลูกฮอตดอกเบา
สั่ง
ว่า
หรืออิวนั่นเลยสั่ง
น้อง น้องอันนั้นก็กินโลดมือน้องบ่เปื้อนดอก กินได้
แต่นี่เรายังกินเลยเลย ยิงแขวค่ะ ยิ้มแบบนางเอก
จะลุยเมามาอีกแฮง
ยิ้มแบบโตโกง
คักได้แล้วแม่เนาะ
ไปไหนหรือเปล่า นั่นเนี่ยมากไอ้คักด้วยกันล่ะ
อันนั้นลุยเมามา
เต็มสตรีม ลูกร้านประจอยอีกฝูงหนึ่งอีก
ใครอ่ะ
ลูก ลูกประจอยเห็นดี เขาอีนุ่งเลย
เด็กน้อยหมายถึงว่าเด็กน้อยรุ่นนี้นะ
โอ้เดะอีหน่อยหน่อยอีอีนางหน่อย
บอกอะไรเด้อ
ผู้ใด
กระเทยหน่อยหัน
มันหนูบ่มาเลย
โอเคพูดถึงก็รุ่นเดียวกันเจ้าซื้ออย่างก็ข้าวปั้น
เขาปั้นมันบ่มันบ่แม่นเหลนเด้
แล้วซื้อข้าวปั้น
ว้า
บักปั้นมันเป็นหล่อนเด้
เออ
มันบ่แม่นเหลนเด้ส่วนนี้เหลนเด้นี่นี่เหลนเด้นี่เนาะแม่เนาะบักปั้นมันเป็นหล่อนเนาะมันหลุยอ่อนเนาะมันเป็นหล่อนเด้น่ะบักปั้นน่ะ
ซุ่มนี่ยัง
ส่วนนี้เหลน
ยิ้มค่ะ ยิ้มแบบนางเอก ยิ้มแบบตัวโกง <laughs> ยิ้มแบบไอ้ล่ะ เด็ดเด็ด ยิ้มแบบไอล่า ต้อมน่ะ ยิ้มแบบไอล่าป้าไพ่
ลูกด้วยนะ
เดี๋ยวมาอาบน้ำเลย